พ่อเร็ว หัวชน โอ้ยหัวชนหัวชน หัวชนหัวจะเป็นลูกเตอร์ฟังลูกเตอร์ฟังลูกเตอร์หัวชนค่อยๆค่อยๆ โอเค เป็นไงบ้างหัวชนเจ็บไหมครับ เจ็บไหม เอาอีกรอบสิออกอีกรอบสิมาออกอีกรอบสิครับ เอาออกอีกรอบโชว์เพื่อนๆอีกรอบสิมามา มา มา อ่ะหนูถือกล้องให้พ่อหน่อย เดี๋ยวพ่อจะออกให้โชว์อ่ะถือกล้องให้พ่อหน่อย ถือแล้วถ่ายพ่อเนอะ อ่ะถือไว้ อ่ะถือไว้นะ ถ่ายพ่อนะครับถ่ายพ่อนะให้พ่ออยู่ในเฟรมด้วยนะพ่อจะคลานออกมานะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคมามามาอ่ะหนูมานี่เดี๋ยวพ่อถ่ายลูกอ่ะลูกออกมาเลย อ่ะออกมาระวังหัวชนระวังหัวชนอ่ะค่อยๆมอด ค่อยๆลอด ค่อยๆแล้วหัวจะชนเหมือนตะกี้นะมาค่อยๆลอด นะออกมา ได้ไหม เข้าใจค่อยๆออกค่อยๆมาแฮมมาแฮมหน่อยโอเค เก่ง <laughs> เก่งมากๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้หน่วยรีนมาที่ไหนนะ วันนี้เราเอารถ อีซูซูของเรานะ เราเอารถอีซูซูของเรามาเราไปรีวิวรถอีซูซูเราดีกว่าไหม เราไปรีวิวรถอีซูซูเราป่ะไปไหม ถ้าอยากไปรีวิวเหรอครับ มา วันนี้เราเอารถอีซูซูมาเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเล่าประวัติรถคันนี้นะ รถคันนี้เป็นรถคันที่ เราได้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะน่าจะเป็น10 ปีแล้วนะครับ เป็นรถแวนนะครับ7ที่นั่ง สวยมากเลยเครื่อง 3,000 ซีซีแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเดี๋ยวเราไปส่องผ่อก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะทุกคนหนูเรนจะรีวิวรถให้เพื่อนๆใช่ไหม รถคันนี้เป็นรถเครื่อง 3,000 ซีซีนะครับเทอร์โบรุ่นแรกๆของ ประเทศไทยเราเลยนะครับ เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้เกียร์ หนู จะไปไหน มารีวิวก่อน เดี๋ยวคุณป้าเอาอาหารมาให้หมา คุณป้าเอาอาหารมาให้พี่หมาโอ้ คุณป้าเอาอาหารมาให้พี่หมาหนูไปดูไหม คุณป้านี่จำได้ไหมที่เราเจอครั้งก่อนอะที่แกจูงหมาโดนทำร้ายมา เอาไหม คุณป้าเอาอาหารมาให้พี่หมา โอเค เดี๋ยวก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน เราไม่รีวิวรถละอ่ะบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายทางนี้สิ บ๊ายบาย บ๊ายบายทางนี้สิครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน ไปละ ขยะ ใครเอาขยะมาทิ้งนะอะไรนะลูกอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะครับ ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ